สอง วิธียืนยันตัวตนโครงการเราชนะ วิธีที่ หนึ่ง ยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชน แค่เพียงคุณไปที่ตู้กรุงไทยที่มีคำว่า Confirm ไอ ดี เดี๋ยวไปดูวิธีการพร้อมกันเลยนะคะ
เดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีคำว่า Confirm ไอ ดี นะคะ จะมีช่องสำหรับยืนยันตัวตน ให้เราใส่บัตรประชาชนไปที่ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำรายการกันเลยค่ะ กดไปที่ยืนยันตัวตนที่หน้าจอตู้เลยนะคะ จากนั้นรอสักครู่แล้วกดรับทราบ สอดบัตรประชาชนด้านที่มีแถบบาร์โค้ดหรือชิปเข้าไป จากนั้นรอสักครู่ กดรับทราบและยินยอม กดยินยอม จากนั้นรอเครื่องประมวลผล หากขึ้นว่าธนาคารตรวจสอบข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ไปสแกนใบหน้าที่แอปเป๋าตังต่อ หากใครทำรายการผ่านตู้ไม่สำเร็จ ให้เข้าไปยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์แบงค์นะคะ
ที่ สอง สำหรับคนที่มีบัญชีกสิกรอยู่แล้ว ให้ไปผูกบัญชีกสิกรกับแอปของกสิกรนะคะ จากนั้นเข้าไปที่แอปเป๋าตัง โดยเลือกยืนยันตัวตนผ่านแอปกสิกร จะง่ายและสะดวก โดยคุณไม่ต้องเดินทางมาที่แบงค์ให้เสียเวลา สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ